สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบุสุคนมาพอกับบ่าวเต้นจอมยุทธกินแซ่บพี่น้อง พี่น้องมึงแหละมื้อนี้บ่าวเต้นได้ย่างหูหมูพี่น้อง เป็นไงมาสองหูใหญ่ๆเลยพี่น้อง <laughs> มามื้อนี้จัดเต็มพี่น้อง หืม ขอ ใส่อนุขออนุญาตใส่กรรไกรตัดพี่น้อง นี่ ขอซอยกันเด้อ นี่ อืม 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 ปั่นคำเขาพี่น้อง บายใส่เขาเด้อพี่น้องเด้อ คำแรกแหกมันโอ้ตอนนี้อันนี้ก็นี่ อืม นี่มาพี่น้อง จับซีฟู้ดซีฟู้ดรสเด็ดครับผม มาพี่น้อง คำแรกแหกมันครับผมย่างหูหมูแซ่บๆน้ำบาวเต้นนะครับผมมันมันปังๆ อืม
กรอบบ่
ครับ
ฟังจากเสียง
รู้ป่ะ
เฮ้ยกินที่หลัง
อืม
มันสิขาดช่วงมันสิบ่ได้คีบ
อืม นะครับ ช่ำๆ เปิดซีฟู้ดพี่น้อง มาพี่น้อง อืม อืม พี่น้องพี่น้อง อืม สามารถพี่น้องมา อืม อืม อืมตอนนี้ขึ้นไงอ่ะ ตัดเครื่องเลยพี่น้อง
ลูกอ่อนมา
อืม อืม กระดูกอ่อนมันพี่น้อง อืม
กรึบกรึบ
อืม
ใหญ่แรง
ฟองหูยังไง อืม หนังกรอบๆ อืม อืม อืม
<laughs>
อืมน้องปาด ทำทำทำทอน อืม
ออกจากเตาหั้นเนาะ
มาเต้นขอจัดเป็นหูใบหูมันนี่เลยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง จุ่มซีฟู้ดโอ้โห อือหือ กับแต่งพี่น้อง หูหมูย่าง แซ่บๆน้ำกันครับผม อือหือ โอ้ บอกไปอย่างนี้เลยอะตอนนี้กรอบแห้งพี่น้อง อือ อืม
หูหรือแข้ว <laughs> อืม
พามันคือกรอบแท้
เป็นอันนี้กระเบื้องเลยอะดูดิ
อืมส่วนกระเบื้องเลยพี่น้องเลย คุณน่ะ คุณน่ะ เพีย นั่งเลยพี่น้องเพีย อือ
อีกจะข้ามดู
อืม เอาไอ้
บ่เสียว่ะ <laughs>
แม่บ้านมาเสีย <laughs> เดี๋ยวพี่น้องอืม เอามาอีกจะคำ มาพี่น้อง กรอบกรอบ
อืม
อืม อืม กรอบมากพี่น้อง อืม ไม่ได้ให้เป็นหมูกรอบเลยพี่น้องมันกรอบเอง นะ
เอาเอาเอา
อืม <laughs> ฟงละ อืม อืม กรอบปะ
กรอบ
อือหือ
อืม
อืมพี่น้อง ใบหูมัน
สุดยอด
อื้อหือ บายจะเขาพี่น้อง จุ่มซีฟู้ดโอ้บ่ได้เอาซอนมาเนาะไม่ได้ตักลาดเลยพี่น้องนี่ มา อืม เหมือนผักใส่พี่น้อง อืม โอ้กรอบผักนะ อืม
ปากนะ
กรอบมากพี่น้อง มองไอ้กระดูกอ่อนหูมันพี่น้อง มันจะมีความกรึบกรึบ อืม
กรุบกรุบ
อืม กรุบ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 
เต็มปาก
อืมนี่พี่น้อง จุ่มซีฟู้ด โปะใส่ข้าวเหนียวนี่พี่น้อง บายใส่ข้าวเหนียว มาครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้องพี่น้อง จัดไปครับผม อืม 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 เหลือหูนึงพี่น้อง <laughs> เราเอาไปกินกับแม่บ้าน เอา คลิปนี้บ่าวเต้นขอตัวลาไปก่อน จังไดก็ฝากติดตามรับชม เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอย่าง ฝากติดตามบ่าวเต้นไว้ในเด้อพี่น้องไปแล้วครับผม แซ่บมาก